คนที่มีโรคประจำตัวหรือว่าคนที่มีโรคประจำตัวร่วม สอง โรคขึ้นไป ผู้ที่มีอายุมากกว่า หกสิบห้า ปี แล้วก็โรคอ้วน เมื่อติดโควิด สิบเก้า เนี่ยจะมีความเสี่ยงสูงที่จะป่วย มีอาการรุนแรงถึงขั้นวิกฤต ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจหรือว่าเสียชีวิต โรคประจำตัวที่น่ากังวลก็ได้แก่ โรคระบบทางเดินหายใจ โรคหัวใจ โรคไต โรคหลอดเลือดสมอง โรคมะเร็ง แล้วก็โรคเบาหวาน วัคซีนโควิด สิบเก้า ถูกทดสอบกับคนเป็นจำนวนมากเลยนะคะ มาจากหลากหลายภูมิหลังด้วยกัน แล้วก็ถูกทดสอบกับผู้ที่มีโรคประจำตัวได้ค่ะ ผลการศึกษาวิจัยเนี่ยพบว่าวัคซีนมีความปลอดภัย แล้วก็มีประสิทธิภาพในผู้ที่มีโรคประจำตัว วัคซีนทุกชนิดที่องค์การอนามัยโลกอนุญาตให้ใช้ในกรณีฉุกเฉิน รวมทั้งวัคซีนที่ใช้ในประเทศไทย ถูกตรวจสอบอย่างเข้มข้นว่ามีความปลอดภัยแล้วก็มีประสิทธิภาพ ปัจจุบันมีการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า มากกว่า เจ็ดพัน ล้านโดส คนหลายพันล้านคนทั่วโลกได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า อย่างปลอดภัยค่ะ มาร่วมกันปกป้องตัวเรา คนที่เรารักด้วยการไปฉีดวัคซีนเมื่อถึงคิวที่ต้องไปฉีด แล้วก็ฉีดให้ครบโดสด้วยนะคะ นอกจากนั้นก็อยากจะฝากด้วยนะคะว่าฉีดวัคซีนแล้วยังคงต้องล้างมือบ่อยๆ สวมหน้ากากอนามัย หลีกเลี่ยงการสัมผัสตา จมูก และปาก รักษาระยะห่างเมื่อออกนอกบ้าน อยู่ในที่ที่อากาศถ่ายเทสะดวก แล้วก็ปิดปาก แล้วก็ปิดจมูกทุกครั้งที่ไอหรือจาม เพื่อตัวเราเอง เพื่อลูกหลาน เพื่อคนที่เรารัก ไปฉีดวัคซีนกันนะคะ